สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมที่ร้าน nine AIR AUDIO นะครับซอยอ่อนนุชเก้าสิบเขตประเวศเขตประเวศกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับ จากกรุงเทพนะครับ เข้ามาตั้งค่านะครับออยู่แถวลาดพร้าวนะครับ บ้านเกิดน่าจะอยู่จังหวัดน่านนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อดอกลำโพงของลูกค้าใช้เป็นดอก Challenger หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็ดอกคันนี้ก็จะเป็น เค เอ ยี่สิบสองบวกนะครับ แล้วก็ unit นะครับ unit tweeter ใช้เป็น P Audio นะครับ พี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็ตั้งค่าสิบ preset นะครับ ก็ได้ preset ไปตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียงจะเป็นประมาณไหนนะครับ วันนี้นะครับลำโพงที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็จะเป็น ตู้ sub bass สิบแปด นิ้วนะครับ เป็น mini turbo นะที่ผมทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ฟังน้ำเสียงไปด้วยเลยนะครับ ในส่วนของ Auto อี คิว เราจะทำให้แค่หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็ Anti Feedback Anti Feedback นะครับ แล้วก็จะทำให้แค่หนึ่งช่องนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็น เป็นตามธรรมดานะครับ จะไม่กดความถี่นะครับ เพราะว่าการใช้นะครับ การใช้ Auto อี คิว กับ Anti Feedback นะมันมีข้อเสียอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ในส่วนของสามทางจะเป็นเบอร์เก้ากับเบอร์สิบนะครับ เบอร์หนึ่งถึงแปดเป็นสองทางนะครับ เบอร์เก้ากับเบอร์สิบจะเป็นสามทางนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ ว่าเสียง ที่ผมตั้งนะครับ จะเป็นน้ำเสียงประมาณไหนนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตใช้เพลงจากใจกวีนะครับ คุณฟุกศิริมาศนะครับ เป็นคน cover นะครับ original เป็นช่างโค้ดสุนทรภู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันเลยครับผม
ว่าอ้อเอ้ยอ้อรัก รักกันตรงไหน ว่าอ้อเอ้ยอ้อรัก รักกันอย่างไร เขาบอกว่าคุณช้างอาภัพรัก เลยใช้เงินตราเลยได้ร่างกายวันทองมา เพราะติดสินบนมีดอนมารดาแล้วว่าคุณแผนชายหน้าตา แรมนคาถาให้ลงไหลเมียหนึ่งเมียสองก็ครองใจ ให้ลงไหลที่รูปงามตัวดำดังงอฟ้าจิตใจงามยังซ่อนร่างกายที่เป็นทองเขามีเอกลักษณ์ที่น่าครอบครองได้ได้ครอบครองใจมาเฮสี แต่ตัวกู ไม่มีอะไร มีแต่ความจริงใจ มีแค่เพียงหัวใจ ที่ซื่อตรง
โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาฟังเป็นเวอร์ชั่นของต้นฉบับนะครับ จากใจกวีนะครับ
ว่าโอ เอ้ยอรัก รักกันตรงไหน ว่าโอ เอ้ยอรัก รักกันอย่างไร เขาบอกว่าคุณช้างอาภัพรัก เลยใช้เงินตราเลยได้ร่างกายวันทองมา เพราะติดสินบนบิดอนมารดาแล้วว่าคุณแผนใช้หน้าตา ไรมนต์คาถาให้ลงไหลเมียหนึ่งเมียสองก็คลองใจ ให้ลงไหลที่โรงงามตัวดำดังงอป้าจิตใจงาม ยังซ่อนร่างกายที่เป็นทอง
ครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ